สวัสดีครับพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับ ผมแม่แม่ มาดูบักหล่าโอบบุญนะครับ ผมวัยยี่สิบวันนะครับ ผมแม่ <laughs> เก่งกาสามารถมากนะครับ ผมดูเขาจะทำอะไรตอนนี้นะครับ ผมแม่แม่ อ้าวเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ผมเบียดเบียด เบียดเบียดถูถูหน้าประตูแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าววิ่งหนีไปไหนแล้วโอบโอบวิ่งหนีไปไหนแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าแผนการของเขานะครับ ผม อ่าคือโอบโอบจะปีนคอกหนีเที่ยวนะครับ ผมดู <laughs> อ่า บักลาสิหนีเที่ยวแล้วนะครับ ผมแม่แม่ตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอบโอบ โอบไปไหนแล้วตอน <laughs> อ่าวนซ้ายวนขวาแล้วตอนนี้นะครับ ผม อุ้ยโอบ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  <laughs> ดื่มนมแล้วทรงพลังนะครับ ผม อ่าจะหนีเที่ยวแล้วบักโอบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีเที่ยวแล้วจะหนีเที่ยวแล้วนะครับ ผมตอนนี้ อ่ากำลังจะคิด คิดหาทางนะครับ ผม อ่าบักลากำลังจะคิดหาทางนะครับ ผม <laughs> อ่าเปิดคอกออกมานะครับ ผมตอนนี้ กำลังใช้วิชา อาสะเดาะกลอนนะครับ ผม <laughs> อ่าของคุณแผนแสนสถานนะครับ ผม <laughs> อ่าเริ่มจะสะเดาะกลอนแล้วตอนนี้ชายโอบของเรานะครับ ผม เอาจับได้แล้วชั้นแรกนะครับ ผมตอนนี้ <laughs> อ่าจับได้แล้วชั้นแรกตอนนี้ดึงเฮ้ยดึงแล้วตอนนี้ดึงแล้วจะหลุดไม่หลุด <laughs> โอ้โห สงสัยมนเสื่อมนะครับ ผม <laughs> สะเดาะกลอนไม่ได้มนเสื่อมแล้วนะครับ ผม <laughs> มักลา มักลามนเสื่อมแล้วตอนนี้ อ้าวสะเดาะกลอนไม่ได้ก็ปีนเลยสิครับ นี่ จะเหลือโอบเหรอ <laughs> นี่สะเดาะกลอนไม่ได้ก็ปีนเลยสิครับ ผม <laughs> โอบ โอบจะหนีเที่ยว สิไปหาผู้สาวบ่โอบสิไปทางไหนโอบ <laughs> หาโอบสิไปทางไหน เอ้า <laughs> โอ้โห มนเสื่อมสะเดาะกลอนไม่ได้ปีนเอาเลยนะครับ ผม <laughs> นี่แหละนะครับ ผมบักลาโอบนะครับ ผม อนุบาลติดขวดนมนะครับ ผม <laughs> เก่งกล้าสามารถมากนะครับ ผมบักลาของเรานะครับ ผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับผม